สวัสดีครับ มาพบกับช่องหงส์ฟ้าพระเครื่องนะครับนะ วันนี้ จะพามาดู เหรียญ หลวงพ่อรวยรวยร้อยปีนะครับผม นะ มาดูข้างในกัน แป๊บหนึ่งนะครับผม นี่เป็นเหรียญนี้เลยเงินลงอ่าอะไรนะ เงินยิงทรายบอก น่าจะใช่ครับแต่ไม่น่าจะใช่เหรียญ ไม่ไม่ใช่เหรียญเงินครับ คือ จะออกเงินเงินอย่างนี้ นะครับ เหรียญหลวงปู่นี่ทำสวยมากเลยครับ นี่นะครับ นี่ครับ สวยมากนะครับ เหมือนเดิมครับทุกท่าน เป็นแนวทางเหมือนเดิมนะครับ เหรียญนี้ แบ่งกับพี่เข้ามานะครับผม นี่สวย วิบวับวิบวับ นะ โค้ดก็สวยนะครับ นี่มีมีมีดาวอยู่อยู่ตรงนี้ นะ เขาตอกโค้ดไว้ เป็นแนวทางเหมือนเดิมครับผม นานๆไปเผื่อท่านไหนยังหา เปิดเข้ามาชมคลิปนี้ ก็น่าจะ พอได้รู้กันนะครับเนาะ เหรียญแท้เหรียญเก๊ เห็นออกมาเหรียญแท้สวยๆเหรียญเก๊นี่ตามดีจังเลยนะ นะครับ เป็นแนวทาง พี่ๆทุกท่านนะครับได้ชมกัน นะครับ ไม่ค่อยได้หาพระมาลงเลยครับ ยุ่งๆกับงานอยู่ครับผม ดูกันเพลินๆนะครับ นี่ เผื่อท่านไหน ไปจับหรือว่าไป หามาได้ก็เอามาเปรียบเทียบกันได้ครับผมลงให้เป็นแนวทางนะครับ นี้แบ่งมา เป็นเหรียญ ของขวัญรุ่นของขวัญนะครับ ขวัญ เห็นว่ามีสามเนื้อมี มีเนื้อเงินเนื้อทองแล้วก็เนื้ออะไรอีกเนื้อหนึ่งนาคนะเงินทองนาคนะครับ นะครับ เหมือนเหรียญเป็นยิงทรายนะครับนะ ผมว่าเหรียญนี้สวย พอดีไปสะดุดตาก็เลยบอกว่าพี่ผม ขอเช่าเหรียญนี้ก็แล้วกันผมเอาไปบูชานะ เก็บไว้นะครับ เผื่อท่านพี่ท่านใด ไปเจอมานะ ก็มาเปรียบเทียบได้เดี๋ยวดูกันขยายหน่อยหนึ่งโอเคโอ้ไม่หน่อยเยอะมาก อ่าจะประมาณนี้นะครับ เหรียญหลวงปู่มีเมตตา มีอะไรคมนะครับผม ไม่ใช่ขี้ริ้วขี้เหร่นะนะครับ ชื่อหลวงพ่อก็รู้ๆกันอยู่ หลวงพ่อรวย ชื่อดีพุทธคุณเด่นนะครับ นะ หลวงพ่อรวยนะครับ วัดตะโกนี่ครับ ได้ยินว่า ทำบุญนะครับ สร้างโบสถ์สร้างศาลานะครับนะ นี่ก็นี่สวยๆนะครับ ของต้องเป็นอย่างนี้นะครับ ทุกท่าน เผื่อไปเจอมานะ เหรียญสวยๆเนี่ย ของเก๊จะชอบออกมานะ เหมือนเดิมนั่นแหละครับ เป็นแนวทางสไตล์ช่องหงส์ฟ้า ไม่ใช่เซียนพระครับ แต่ชอบพระนะครับผม เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับนะ ทุกท่านที่แชร์ที่กดไลค์กดเข้ามาดู YouTube ของผมนะครับ ทำมาให้ทุกท่านได้มีความรู้เอาไว้เปรียบเทียบก็ยังดีนะครับผม นะ นี่เป็นเหรียญแท้จากวัดนะครับนะ นะ โอเคครับผมนะดูพอ ได้ความสวยความงามนิดๆหน่อยๆ เราชอบพระชอบพระเหรียญแล้วก็ สะสมครับผมจิตใจเป็นพระ นั่งส่องก็สบายใจ ได้จับมาดูก็สบายใจนะครับผม เนาะ วันนี้ขอ จบเพียงเท่านี้นะครับวันหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ